เจ็บขอโทษน้ำตา ครับผมตอนนี้นะครับก็อยู่กับผมแล้วก็ Mint Magazine นะครับใน MintTalk นะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ภารกิจนะครับก็คือ Song Association นะครับ คำแรกก็คือเจ็บ ฉันเจ็บทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหนใครจะรู้ที่ผ่านมาชื่อเพลงอะไรของพี่เบิร์ดของพี่เบิร์ดแพ้ที่ไม่มีน้ำตา ครับที่สองนะฮะน้ำตา น้ำตา น้ำตาที่ไหลไหลมาจากไหน ของพี่บีพีรพัฒน์นะครับ คำต่อไปครับความลับครับยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไรอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บ ซ่อนความลับเอาไว้แต่ความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม บอกภายในใจให้ฉันรู้ทีนะเธอ yeah ความลับของพอสครับ คำต่อไปนะครับก็คือคำว่า baby ครับ baby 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 oh like baby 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 oh like baby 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 oh I just hold baby my baby ของ Justin Bieber ครับ คำสุดท้ายขอให้ได้เพลงตัวเอง ขอโทษครับ Girl I'm very very sorry ขอโทษที่เป็นคนไม่ดีอภัยให้ฉันได้ไหมล่ะ shorty Sorry baby sorry yeah เพลง Very Very Sorry นะครับของผมเองนะครับฝากด้วยนะครับตอนนี้สามารถดู MV ได้แล้วนะครับทาง YouTube Channel นาดาว Music นะครับผมแล้วก็สามารถฟังได้แล้วนะครับทุก streaming นะครับผมรวมถึงเพลงอื่นๆใน EP Passion and Patience นะครับเนี่ยก็ฝากด้วยนะครับฝากนิตยสาร Mint ฉบับนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับ